สรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนมีพื้นฐานของชีวิตเหมือนกัน เพราะต่างก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น ตั้งแต่วันแรกเกิด จนกระทั่งถึงวันที่หลับตาลาโลก ทุกชีวิตล้วนมีความทุกข์เป็นพื้นฐาน เหมือนกับโลกที่มีความมืดเป็นพื้นฐาน การที่เราเห็นแสงสว่าง เพราะมีแสงอาทิตย์ แสงจันทร์ แสงดาว หรือแสงไฟที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น จึงทำให้โลกเราสว่างไสวได้ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตว่าเป็นทุกข์แล้ว จะได้เกิดความเบื่อหน่าย รีบขวนขวายหาทางพ้นทุกข์ ดังนั้นการปฏิบัติธรรมจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด สำหรับผู้ที่ปรารถนาความบริสุทธิ์หลุดพ้น ก็จะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงกันนะจ๊ะ มีเนื้อความที่พระควัมปติเถระ กล่าวไว้ในอปทานความว่า เรามีจิตเลื่อมใสในพระสิกขีพุทธเจ้า ผู้ประกอบไปด้วยพระมหากรุณา ทรงยินดีในประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์ จึงได้บูชาด้วยดอกอัญชันเขียว ในกัปที่สามสิบหนึ่งนับจากภัทรกัปนี้ เราได้บูชาพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ใด โดยการบูชานั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี่ก็เป็นผลแห่งพุทธบูชา การบูชาบุคคลผู้เลิศเชกเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะบังเกิดขึ้นได้ง่ายๆเพราะกว่าที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ จะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ท่านต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมี มายาวนาน อย่างน้อยก็ตั้งยี่สิบอสงไขยกับอีกแสนมหากัป จนกระทั่งบารมีธรรมทั้งสามสิบทัศครบถ้วนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เพราะฉะนั้น เมื่อใครบูชาพระพุทธองค์ในจิตที่เลื่อมใส บุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่ไพศาล ยากที่จะนับจะประมาณได้ ย่อมจะบังเกิดขึ้นกับบุคคลนั้น ชีวิตจะประสบแต่ความสุข และความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้า จนกระทั่งถึงภพชาติสุดท้าย ก็จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เหมือนดังเรื่องของพระควัมปติเถระ ที่จะเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ ย้อนกลับไปในกัปที่สามสิบหนึ่งจากภัทรกัปนี้ ท่านพระควัมปติเถระ ได้เกิดเป็นนายพรานล่าเนื้อ วันหนึ่งขณะที่กำลังเที่ยวล่าสัตว์อยู่ในป่านั้น นายพรานได้เห็นพระรัศมีที่สว่างไสว เปล่งออกจากพระวรกายของพระสิกขีพุทธเจ้า จึงมาเกิดความเลื่อมใส คิดว่า อันตัวเรานี้ เป็นเพียงนายพรานป่า ประกอบอาชีพที่เนื่องด้วยการทำปาณาติบาต จะหาอาหารที่มีรสเลิศ มาถวายพระมหาสมณะในยามนี้ ก็คงไม่ทัน ทำอย่างไรดีหนอ จึงจะได้ทำบุญใหญ่กับพระพุทธองค์ แต่ความเป็นผู้ฉลาดในการแสวงหาบุญ จึงได้น้อมนำเอาดอกอัญชันเขียว มาบูชาแด่พระพุทธองค์ พร้อมกับอธิษฐานจิตว่า ขอบุญนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากวิบากกรรมปาณาติบาต ให้ได้เกิดในบวรพระพุทธศาสนา เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล และจะได้มาเกิดเป็นลูกนายพรานอีกต่อไปเลย ตั้งแต่วันนั้นมา นายพรานก็หมั่นนึกถึงบุญที่ได้ทำเอาไว้อย่างดีแล้ว เมื่อละโลกไปแล้วก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก ได้เวียนตายเวียนเกิดอยู่แต่ในสุคติภูมิ เมื่อลงมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้พบพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ทำให้ได้มีโอกาส สั่งสมบุญจนตลอดชีวิต ชีวิตในปรโลกจึงได้ไปเสวยทิพยสมบัติในสวรรค์ชั้นต่างๆไม่พลัดไปเกิดในอบายเลย ต่อมาในยุคของพระโกณคมนะพุทธเจ้า แต่ก็ได้มาเกิดในช่วง ที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานพอดี จึงถือโอกาสเอาบุญใหญ่ ในการสร้างฉัตรและไพที เอาไว้บนพระเจดีย์ของพุทธองค์ หลังจากที่ละจากโลกแล้ว ก็ไปบังเกิดในเทวโลกอีก เสวยทิพยสมบัติในสวรรค์ชั้นต่างๆ เป็นเวลาหนึ่งพุทธันดร พอมาในยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้า ท่านได้มาบังเกิดในครอบครัว ที่มีฐานะร่ำรวย ครอบครัวของท่านได้เลี้ยงโคไว้มากมาย เมื่อมานพเจริญเติบโตขึ้น ก็ได้ช่วยมารดาบิดา ดูแลกิจการงานอย่างแข็งขัน เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ออกตรวจดูฝูงโค และคนเลี้ยงโค มานพหนุ่ม ได้เห็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง มาบิณฑบาตที่หมู่บ้าน จึงเรียกเข้าไปในบ้าน นำอาหารที่มีรสเลิศออกมาถวาย พระเถระเดินออกจากหมู่บ้าน มานพหนุ่มก็เดินตามหลังท่านไป พระเถระไปหาสถานที่อันสงบเงียบ เพื่อฉันอาหารบิณฑบาต ส่วนมานพก็จะไปตรวจดูกิจการงานที่ทุ่งนา มานพหนุ่มเห็นพระเถระนั่งฉันอยู่ใต้ต้นไม้ จึงคิดว่า พระคุณเจ้าอาจจะได้รับความลำบากในการขบฉัน เพราะแสงแดดที่สาดส่องเข้ามา จึงได้สั่งลูกน้อง ให้ทำที่นั่งและมณฑป สำหรับการแดดถวายพระเถระ พระเถระเห็นความตั้งใจของมานพ ก็ปรารถนาที่จะให้เขาได้บุญเต็มที่ จึงเข้ามาฉันอาหารที่มณฑปเป็นประจำทุกวัน โดยบุญกุศลที่มานพหนุ่ม ได้กระทำในครั้งนั้น เมื่อเขาละจากโลกไปแล้ว ก็ไปบังเกิดในสวรรค์ ชั้นจาตุมหาราชิกา มีป่าไม้ใหญ่ บังเกิดขึ้นใกล้กับประตูวิมาน มีดอกสวยสดงดงาม ทั้งมีกลิ่นหอม วิมานของเทพบุตรองค์นี้ จึงมีชื่อว่าเสรีสกวิมาน พอมาถึงสมัยพุทธกาลนี้ ท่านได้มาบังเกิดในตระกูลเศรษฐี ในเมืองพาราณสี เป็นสหายของพระยสเถระ เมื่อทราบข่าวว่าสหายยสะออกบวชแล้ว จึงได้เดินทางไปสำนักพระบรมศาสดา พร้อมกับสหายอีกสามคน คือวิมละสุภาหุและปุณณชิ พอได้ฟังพระธรรมเทศนาเรื่องอนุปุพพิกถา และอริยสัจสี่จากพระบรมศาสดาแล้ว ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์กันทั้งหมด หลังจากที่พระควัมปติบรรลุธรรมแล้ว ท่านก็ได้เดินทางไปพำนักอาศัย อยู่ที่พระวิหารอัญชนวันในเมืองสาเกต มีอยู่วันหนึ่ง พระบรมศาสดา ได้เสด็จมาที่เมืองสาเกต ได้เสด็จเข้ามาพักที่นั่น เนื่องจากมีหมู่ภิกษุสงฆ์ตามเสด็จมาเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ที่พักไม่เพียงพอ พวกภิกษุที่ไม่มีที่พัก รวมถึงสามเณร จึงได้พากันไปนอนพักที่เนินทราย ริมแม่น้ำสระภูใกล้ๆกับพระวิหาร เวลาเที่ยงคืน ขณะที่พวกภิกษุ กำลังนอนพักอยู่นั่นเอง ห่วงน้ำใหญ่ได้ไหลหลากมาอย่างแรง เพราะมีฝนตกหนักอยู่ทางตอนเหนือของพระวิหาร พวกสามเณรพอได้ยินเสียงน้ำหลากมา จึงพากันส่งเสียงร้องดังลั่น พระบรมศาสดาทรงทราบว่า อุทกภัยครั้งนี้ จะฆ่าชีวิตของภิกษุสามเณร ที่จำวัดอยู่ริมแม่น้ำ จึงได้สั่งพระควัมปติให้ไปแก้ไขวิกฤตภัย ธรรมชาติครั้งนี้